สวัสดีครับ พบกับความรู้เรื่องกฎหมายใหม่ๆกับ ท่านอนันทพงศ์ครับ ในคดีแพ่งครับเมื่อได้มีการฟ้องร้องกันแล้วครับก็คือคดีแพ่งก็พวกคดีสัญญากู้ยืมหรือว่าละเมิดเรียกร้องค่าเสียหายครับเมื่อโจทก์ได้ฟ้องคดีแล้วครับแล้วศาลครับมีคำพิพากษาให้โจทก์เป็นฝ่ายชนะคดีแล้วศาลเนี่ยครับก็จะกำหนดในคำพิพากษาครับให้จำเลยครับ ชดใช้ค่าเสียหายหรือจำนวนเงินให้กับโจทก์ครับซึ่งบางคดีก็อาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือถึงหลักล้านครับ ซึ่งตรงนี้ครับเมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วครับแล้วปรากฏว่าถ้าจำเลยเนี่ยหรือว่าลูกหนี้ตามคำพิพากษาครับได้ชดใช้หนี้ให้กับโจทก์ตามคำพิพากษาคดีก็เป็นอันจบไปครับแต่ส่วนใหญ่ครับและก็หลายคดีครับ เมื่อศาลมีคำพิพากษาให้กับจำเลยหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาครับชำระหนี้ให้กับโจทก์ปรากฏว่าลูกหนี้ตามคำพิพากษาครับไม่ยอมชำระหนี้ให้กับโจทก์ โจทก์ครับจึงต้องดำเนินการ เรียกว่ายึดทรัพย์บังคับคดีก็คือโจทก์ครับจะไปติดต่อที่กรมบังคับคดีครับให้เจ้าพนักงานบังคับคดีครับดำเนินการยึดทรัพย์สินของจำเลย ออกขายทอดตลาดเพื่อนำเงินมาชำระหนี้ให้กับโจทก์ครับซึ่งตรงนี้ครับเมื่อศาลพิพากษาแล้วเนี่ยแล้วภายหลังเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยเลยก็คือการยื่นคำร้องเข้ามาระหว่างขั้นตอนนี้ครับก็คือการยื่นคำร้องขอขัดทรัพย์ร้องขอกันส่วนหรือการร้องขอเฉลี่ยทรัพย์ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องการยื่นคำร้องสามประเภทนี้ครับว่ามีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขอย่างไรแล้ววิธีไหนแบบไหนรูปแบบไหนควรยื่นในคำร้องแบบไหนครับตรงนี้เราจะมาพูดกันครับในวันนี้ ครับในการยึดทรัพย์สินตามคำพิพากษาครับก็คือว่าหลักหลักเกณฑ์แรกครับก็คือในเรื่องของการร้องขัดทรัพย์คือครับเมื่อมีการยื่นตัวของโจทก์นะครับยื่นคำร้องขอยึดทรัพย์ก็คือให้เจ้าพนักงานคดีครับยึดทรัพย์จำเลยเนี่ยเมื่อยึดแล้วครับการร้องขัดทรัพย์เนี่ยก็คือหลักเกณฑ์ง่ายๆครับก็คือว่าผู้ที่ยื่นคำร้องเนี่ยก็คือไปยื่นว่าทรัพย์สินที่โจทก์ดำเนินการยึดเนี่ยครับไม่ใช่ทรัพย์สินของลูกหนี้ ซึ่งตามหลักกฎหมายครับมีการกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งครับมาตราสามร้อยยี่สิบสามครับซึ่งมีหลักเกณฑ์ดังนี้ครับก็คือว่าบุคคลเนี่ยผู้กล่าวอ้างครับก็คือต้องกล่าวอ้างว่า จำเลยเนี่ยหรือลูกหนี้นะครับตามคำพิพากษาเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินของจำเลยครับหรือว่าตนเนี่ยเป็นเจ้าของร่วม ซึ่งมีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในทรัพย์สินน่ะ ได้มีการแบ่งเป็นสัดส่วนแล้วครับแล้วก็หรือว่าในฐานะอันที่ตนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะจดทะเบียนสิทธิ์ของตนได้อยู่ก่อนครับอันนี้ก็คือเป็นหลักเกณฑ์สามหลักเกณฑ์ครับที่ครับซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ที่บุคคลนั้นอาจ ขอให้ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ปล่อยทรัพย์ได้ครับตรงนี้หลักเกณฑ์ครับในการร้องขัดทรัพย์เนี่ยก็คือจะมีหลักเกณฑ์ดังนี้ครับหลักเกณฑ์แรกก็คือผู้ร้องครับต้องมีส่วนได้เสียโดยถูกโต้แย้งสิทธิ์ในทรัพย์ที่ถูกยึดนั้นไว้ก็คือเป็นกรณีอย่างเช่นว่าตัวของโจทก์ครับก็คือดำเนินการยึดทรัพย์สินของตัวลูกหนี้ตามคำพิพากษาแต่ปรากฏว่าทรัพย์ที่นั้นเนี่ยมันไม่ใช่ทรัพย์ของจำเลยครับแต่ว่าเป็นทรัพย์ของบุคคลผู้ที่มีสิทธิ์ร้องขัดทรัพย์อันนี้ก็คือเป็นประเด็นว่าคือเหมือนว่ายึดผิดแปลงหรือว่ายึดที่ชื่อไม่ใช่ชื่อของจำเลยครับตรงนี้บุคคลที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงครับก็มีสิทธิ์ที่ยื่นคำร้องขัดทรัพย์ขอต่อศาลได้ครับส่วนหลักเกณฑ์ที่สองครับก็คือตนเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมซึ่งมีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในทรัพย์สินนั้นเนี่ยซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็คือที่ดินครับที่ได้มีการแบ่งครอบครองเป็นสัดส่วนก็คือในกรณีที่เป็นที่ดินครับ ถ้าที่ดินได้มีการแบ่งกันแล้วเป็นสัดส่วนก็คือที่ดินหนึ่งไร่มีการแบ่งแล้วครึ่งหนึ่งครับก็คือคนละสองงานเนี่ยถ้าปรากฏว่าตัวของ เจ้าหนี้ครับหรือว่าโจทก์เนี่ยมายึดแต่ยึดทั้งแปลงเลยอย่างเงี้ยครับบุคคลอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็มีสิทธิ์ไปยื่นคำร้องขอขัดทรัพย์ก็คืออีกครึ่งหนึ่งได้ครับต่อศาลตรงนี้ตนก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ครับแล้วก็เงื่อนไขที่สามครับก็คือหรือว่าตนเป็นเจ้าของร่วม ในทรัพย์สินนั้นซึ่งเป็นสังหาริมทรัพย์ที่เป็นทรัพย์สินที่มันแบ่งแยกกันได้ครับก็อย่างเช่น น้ำตาลทรายหรือว่าข้าวสารอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าอยู่ในโกดังครับมีเป็นสิบ สิบตันเลยอย่างเงี้ยครับแล้วพอปรากฏว่าได้มีการแบ่งกันแล้วระหว่างเช่นมีลูกหนี้อ่ามีข้าวสารเนี่ยในโกดังเนี่ยสมมติว่ามีสิบตันครับแบ่งกันแล้วคนละครึ่งคือคนละห้าตันอย่างเงี้ยปรากฏว่าตัวของโจทก์นะครับมายึดไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถที่จะไปร้องขอขัดทรัพย์ในส่วนอีกครึ่งหนึ่งได้ครับตรงนี้ครับส่วนเงื่อนไขที่สี่ครับก็คือเป็นกรณีที่ตนเนี่ยเป็นผู้อยู่ในฐานะ อันจะให้จดทะเบียนสิทธิ์ของตนได้อยู่ก่อนครับซึ่งหลักเกณฑ์นี้ครับมันเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขของตามของกฎหมายครับตรงนี้ซึ่งมันจะแบ่งได้หลักๆครับก็คือจะมีอยู่สามกรณีด้วยกันครับซึ่งกรณีแรกครับก็คือการครอบครองปรปักษ์ การครอบครองปรปักษ์ครับก็คือเป็นการที่บุคคลเนี่ยซึ่งไม่ใช่เจ้าของที่ดินนะครับไปครอบครองที่ดินของบุคคลอื่น ด้วยความสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของติดต่อกันเป็นระยะเวลาสิบปีบุคคลที่ครอบครองนั้นเนี่ยก็ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินครับแต่ถ้ายังไม่ได้มีการไปจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงโอนที่ที่ดินนะครับในชื่อโฉนดนะครับมันก็ยังเป็นชื่อของเจ้าของกรรมสิทธิ์เดิมไม่ใช่ชื่อของผู้ครอบครองปรปักษ์ครับถ้าปรากฏว่าโจทก์เนี่ยมาดำเนินการยึดชื่อตามโฉนดอย่างเงี้ยครับบุคคลที่ครอบครองปรปักษ์เนี่ยก็มีมีสิทธิ์ไปร้องขอขัดทรัพย์ต่อศาลได้ครับตรงนี้ส่วนหลักเกณฑ์ที่สองครับก็คือเป็นผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์นั้นเนี่ยก็คือว่าหากได้มีการ ชำระเงินแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีการไปจดทะเบียนโอนที่ที่ดินครับแต่ปรากฏว่าตัวโจทก์เนี่ยมาดำเนินการยึดที่ดินนั้นก่อนเนี่ยบุคคลที่ผู้ซื้อทรัพย์เนี่ยก็มีสิทธิ์ไปร้องขัดทรัพย์ต่อศาลได้ครับหรือว่ากรณีที่สามครับก็คือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาของศาลเนี่ยก็คืออาจจะฟ้องในเรื่องของให้จำเลยเนี่ยโอนที่ดินคืนปรากฏว่าศาลก็มีคำพิพากษาแล้วว่าให้จำเลยเนี่ย โอนที่ดินคืนให้กับโจทก์อย่างเงี้ยครับและถ้าโจทก์อื่นเนี่ยหรือเจ้าหนี้อื่นมายึดก็ไม่สามารถที่จะยึดได้ถ้ายึด ก็มีสิทธิ์ที่จะร้องขัดทรัพย์ได้ครับตรงนี้การร้องขัดทรัพย์ครับไม่ใช่ว่าเมื่อเราเข้าหลักเกณฑ์แล้วเราเป็นเจ้าของที่ที่แท้จริงเราเป็นผู้มีสิทธิ์ ได้ก่อนหรือว่าต่างๆที่เป็นหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะครับไม่ใช่ว่าจะยื่นเวลาไหนก็ได้ครับซึ่งการร้องยื่นคำร้องขอขัดทรัพย์เนี่ยก็คือต้องยื่นต่อศาลครับซึ่งยื่นเนี่ยก็คือต้องยื่นภายในหกสิบวันครับนับแต่วันที่มีการยึดทรัพย์สินหรือถ้าเป็นกรณีที่ยื่นภายในหกสิบวันครับก็ต้องมีพฤติการพิเศษและยื่นคำร้องขอเนี่ยก็คือไม่เกินเจ็ดวันครับก่อนที่เจ้าพนักงานคดีครับจะกำหนดขายทอดตลาดทรัพย์นั้นครับคือถ้าเกิดว่าเราปล่อยระยะเวลาให้ล่วงเกินระยะเวลาดังกล่าวครับแม้เราจะมีสิทธิ์ต่างๆที่จะยื่นคำร้องขอขัดทรัพย์ได้ครับตรงนี้แต่ถ้าเกินกำหนดระยะเวลาแล้วครับระยะเวลากำหนดนั้นเนี่ยก็เป็นอันเสียสิทธิ์ไปครับเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นคำร้องขอขัดทรัพย์ตรงนั้นได้ครับอันนี้ก็คือระยะเวลาการยื่นคำร้องขอขัดทรัพย์ต่อศาลครับตรงนี้เมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นการยื่นคำร้องขอขัดทรัพย์ครับหรือปล่อยทรัพย์ต่อมาครับเรามาพูดในเรื่องของการยื่นคำร้องขอกันส่วนครับการยื่นคำร้องขอขอกันส่วนตรงนี้ครับก็คือเป็นกรณีที่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาครับหรือว่าบุคคลภายนอกครับมายื่นคำร้องก็คือขอกันส่วนนะครับส่วนตามที่ทางฝั่งเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยได้ยึดทรัพย์นั้นไว้ก็คือเป็นกรณีอย่างเช่นว่าที่ดินครับอ่ามีถือกรรมสิทธิ์ร่วมแล้วปรากฏว่าตัวของเจ้าหนี้เนี่ยยึดทั้งแปลงอะครับบุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่ถือกรรมสิทธิ์ร่วมก็มีสิทธิ์มาร้องขอต่อศาลกันส่วนนั้นได้ครับหรือถ้าเป็นกรณีที่ทรัพย์นั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะแบ่งแยกได้ก็สามารถยื่นคำร้องขอกันส่วนก็คือเป็นการเงินจากการขายทอดตลาดนั้นได้ครับตรงนี้ส่วน คำร้องสุดท้ายครับก็คือการยื่นคำร้องขอเฉลี่ยทรัพย์ซึ่งการยื่นคำร้องขอเฉลี่ยทรัพย์นะครับเป็นการยื่นโดยเจ้าหนี้ครับต้องเป็นกรณีที่ มีเจ้าหนี้เนี่ยหลายรายและลูกหนี้รายเดียวครับยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเจ้าหนี้รายที่หนึ่งฟ้องแล้วครับศาลมีคำพิพากษาแล้วแล้วก็ได้ดำเนินการยึดทรัพย์สินของลูกหนี้แล้วครับและอยู่ในระหว่างขายทอดตลาด แล้วก็เจ้าหนี้รายที่สองครับก็มีคำพิพากษาแล้วเหมือนกันเช่นนี้ครับเจ้าหนี้รายที่สองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นคำร้องขอเฉลี่ยทรัพย์ต่อศาลก็คือเฉลี่ยในตัวเงินตรงนั้นได้ครับอันนี้ก็คือการยื่นคำร้อง ในเรื่องของการร้องขัดทรัพย์การร้องขอกันส่วนแล้วก็การร้องขอเฉลี่ยทรัพย์ครับซึ่งมันมีหลักเกณฑ์เบื้องต้นดังนี้ครับสุดท้ายนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับและพบกับความรู้เรื่องกฎหมายใหม่ๆใน อี พี หน้าผมธนพงศ์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ